เราเอาไปที่ อ๋อปู เนี่ยเนาะ น้ำเอ๊ะเขาจะทำนี่เดี๋ยวนี้คือลบเจิ้งเนี่ย
มาเด้อทุกคนมาเก็บ ผักเกษตร <laughs> เก็บผักเกษตรไปกินกับส้มตำ อันนี้อยู่ประเทศลาวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ยประเทศลาวชอบปปลาว ประเทศลาวเขาบ่ฮู้แหละ
น้ำกูอยากได้ตะปูแล้วนะ
ฮะ เหยียบตัวบ่เบิ่งนะไม้นั้นมีตะปู
นิดเดียว
ก่อสร้างเนาะเด้ ประเภทก่อสร้าง
ไปรอไปมือแรกรอเอา เลือดไปเซอร์
ผักเกษตรหลายๆ เป็นป่า
ว่าแก้ว
ไปหาใครนะนี่นะ
น้ำไปสอดได้น้ำ
ไป แหน่บ่เบิ่งนะไม้อันนั้นเขามีตะปูอยู่แล้วบ่แม่นว่าสิเป็นลำธรรมดา เขาเอาตอกอันนั้นตอกอันนี้ เอาขี้ดินอันนั้นยัดอัดไว้ ขี้ดินเหนียวหั่น
มันเนี่ยตัวเวลาให้ที่
เดี๋ยวนะ เที่ยงเอาไว้ให้บ้าน
แค่หยังก็บ่เป็นตาสิแตก
กูบ่เห็นเนาะ
เป็นแต่สเต็กอ่ะนี่
<laughs> เก็บไปอะนะมึงอะน่ะ บ่ถุงโยนให้มัน โยนถุงให้มันไหมแก้ว
ดีเหยียบไปแล้วนะ
พุ่นนะเกือบกูเลยเอาไว้ลุยจังซั่นเบิดบัดนี้
แกเก็บไม่แก้ว
ดึกอันอันถุงไปให้มันแก้วถุงน้ำหัน เก๊ เอาถุงน้ำมัน
ห้ามากอะไร
เดี๋ยวไปเหยียบนะดึกไปยังไงเต้ยก็ไปเหยียบตะปูตัวนั้นอีกค่ะนะ
ห้ามากอะไร
ได้ยินอยู่ป่ะนะ
ได้ยินมันใหญ่แล้วมันก็เห็นอยู่
ตะปูตัวนั้นเหยียบขอบมันก็เลย
มันบ่คือมึงหรอก
เบิ่งดีๆเด้อ
บักขี้ดื้อใหญ่
โอ้
<laughs>
นายทำเอาเลยเจ้า เรียกที่เจ้าเจ้าร่อน
เหล็กไล่ก็ไม่นะ
กบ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 
หลายแล้วเขาเหยียบพุ่น
แม่น
กบกบ
พวกไหน เนี่ยว่าพัดสุดแต่ว่าเราเหล็กไล่ก็บอกเรา
กบบอกว่า
เอา
อิหยังเกาะ
ใจมันไปแล้วอ่ะ
ตัวกบวะ
เออ
เอาทำไม <laughs>
อย่างพุงใช่ไหม
ไม่ใช่
เนี่ยห้องแผลพุงไว้แล้วอยู่ห้องกันได้ปั๊บห้องห้องส่วน เนี่ยพุงลอยแขนทางเนี่ย
เอาที่หูมันที่หูมันก็ใช่เราไปพูดนี่เลย ไป
เอาแล้วสิลงไปหยังบัดนี้
ได้แล้วป่ะฮัน ได้แล้วเหรอ
ก็เลิกอ่ะ
เลิกทุกคนเลย
อย่างพุงใส่กินยาเอซิดนะ
ไปเอาเอาขึ้นไป
กินยาแก้อักเสบใส่
เปิดมุมมุมหากันอยู่บ่ใคร
พ่อหรือพ่อ
เก็บแล้วมีมีมีอะไร เนี่ยมันเขาไป ที่กระโดด
ก็สิจั่งซั้นตั่ว